โอ้ โอ้ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน เราในช่องพลายทองคำมาดูอาการพี่ทองวันนี้ รู้สึกว่าพี่ทองจะปวดหัวหนักมากๆ เลยนะครับ มีอาการยืนแบบส่ายหัวไปมาไปมาเหมือนปวดหัวหนักนะ FC พอเรามาถ่ายแล้วไม่รู้จะมีอาการแบบนั้นให้แม่ๆ FC ได้ชมหรือเปล่า รอดูนะครับ โอ้โห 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 ทุกวันไม่เป็นแบบนี้นะ มีวันนี้มาดูแล้ว รู้สึกว่าดู จะโยกแล้วก็จะหายใจแรง หายใจแรงนะครับ เสียงหายใจฟู่ฟู่เหมือนงูจงอางหรืองูเห่า แผ่แม่เบี้ยขู่ศัตรูเลย โอ้โห ดู ยอดมากเลยวันนี้ ดินที่เราลงไว้ก็ โอ้โห จัดละเลงละลายจะหมดแล้ว โอ้ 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 พี่ทองปวดหัวหนัก ต้องแทงดินอย่างเดือดเลยครับ FC ดู โอ้โห นี่คืออาการของช้างตกมันนะครับผม เวลาปวดหัวจะระบาย ดันพรวนดิน ให้น้ำมันไหลหนักๆ จะได้มีคลายอาการปวดหัวลงไปได้บ้างนะครับ โอ้โห ดู โอ้โห สุดยอดมากเลย ไม่เกรงใจเลย พี่ทองไม่เกรงใจเลย จัดซะเต็มที่เลยนะครับ โอ้โห ยอดมาก สุดยอดมากเลยงานนี้ เพิ่งมีปีนี้นะที่พี่ทองแบบไม่อายไม่กลัวเลย ทุกปีน้อยที่พี่ทองจะทำแบบนี้ให้เห็นนะ นั่งอยู่นี่ไม่มีนะ ปีนี้พี่ทองไม่อายไม่สนใจเลย จัดต่อหน้าต่อตาแบบไม่เกรงใจกันเลยพี่ทอง โอ้โห สงสัยวันนี้จะปวดหัวหนักนะ เสียงหายใจแรงมากเลย ฮูฮ่าฮูฮ่า แล้วก็ส่ายหัวไปมาไปมา ดู มองไปจากนี้ก็ดินติดเต็มงาเลยนะครับ เพราะว่าอาการพรวนดินของพี่ทองดู โอ้ สุดยอดมาก ทนอีกหน่อยครับพี่ทอง ทนอีกหน่อย เพิ่งยังไม่ครบเดือนเลย อย่างเต็มที่ก็ 3 เดือนก็พอนะ ถ้างั้นนะ นานมากไม่ดี เอาแค่ 3 เดือนก็พอ หรือ 2 เดือนครึ่ง ก็แล้วแต่พี่ทองจะเลือกนะครับ
แล้วบอกคือหมา ไปตัดแล้วว่า ไปตัดวันนั้นเราตัดหมด โอ้ ว่าตัวใดมีเขาตัดเครือออกแล้วตัดออกหมดเลยเด้อเขาว่า ตัดออกหมดเลยเขาว่า ตัดหมดลูกมันก็ตายหมดที่เขาว่า ลูกแค่มันสิตาย ส่งแบบพ่อเอาไปดู เจอแต่ปูเจอเด้อเขาว่า ฉีดยาบ่หายเนาะ ลูก เพราะว่า หรือมันเป็นเขาเขาเลยล่ะ หน้าเขาเลยล่ะ หน้าจริง จริง
ปีนี้พี่ทอง วันนี้นะ วันนี้รู้สึกว่าพี่ทองอาการหนัก เอาการพอสมควรนะ FC โอ้โห แอบถ่ายทุกปีไม่เคยให้ถ่ายเลย ปีนี้ ไม่อายกล้องผมเลยนะพี่ทองเอ้ย เป็นยังไงครับ ดูฟังเสียงหายใจนะ หายใจหนักมาก หายใจแรงด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาอีกหรือเปล่า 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 โอ้โหพี่ทองเอ้ยอย่างนี้งาก็เสียหมดดีครับผม ปล่อยให้มันอยู่แบบหล่อๆหน่อยพี่ทอง อย่าไปขนาดนั้นเลย โอ้โห ดู ยืนฟังยืนฟังได้ยินเสียง อาการน่าจะหนักเอาพอสมควรนะวันนี้ ดูดู ดู ยอดจริงๆเลย แต่ก็ยังดีนะที่ควบคุมสติควบคุมตัวเองอยู่ ยังพอจำควานจำเจ้าของได้นะ บางเชือกถ้าขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเราไปใกล้นี่ มาสุดขีดเลยนะครับ FC นี่ถือว่าพี่ทองยังจำได้ยังโอเคอยู่นะครับผม โอ้ไม่ธรรมดา แบบนี้เห็นอาการแบบนี้แล้วก็ เสียวสันหลังวาบเหมือนกันนะ อีกไม่นานก็หายแล้วพี่ทองใจเย็นๆครับผม อดทนอีกนิดนึงครับ ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ FC เดี๋ยวไปสงบสติ อารมณ์พี่ทอง สักหน่อยก่อนนะครับผมโอ้โหเพราะว่าวันนี้ รู้สึกว่าพี่ทองดุดันเหลือเกิน ดุดันเหลือเกิน พรวนดินให้เราโชว์เราแบบ ไม่เกรงใจไม่อายกันเลยนะพี่ทองนะ แหม เอาซะจน เอา กินไป ดูเดี๋ยวพาไปดูผลงานนี่สดๆร้อนๆที่เราแอบถ่ายเมื่อกี้นะ FC ดู โอ้โหนี่ ยอดมากเลย ดู น้ำมันที่ไหลออกจากขาก็โอ้โหเปียกแฉะไปหมด โอ้ดู กินระงับอารมณ์ไปก่อน สงบสติอารมณ์ไปก่อนพี่ทอง เดี๋ยวสักพักจะโยนให้กินจะให้กินค่ำแล้วเนาะ ได้กินแล้วก็โอเค สงบสติอารมณ์อยู่ได้นะ ถ้าไม่ได้กินแล้วก็โอ้โหดูดุดันเลย วันนี้รู้สึกว่าจริงๆนะพี่ทองวันนี้จริงๆเลยทุกวันไม่เห็นเป็นแบบนี้ วันนี้จริงๆเลยหรือว่าเราไม่ได้สังเกตนะ แต่วันนี้มายืนสังเกตดูจริงๆจังๆแล้วโอ้โห สุดๆเลยพี่ทอง ไม่เกรงใจไม่อะไรกันเลยเอาซะ แหม สุดยอดจริงๆแต่ก็เป็นเรื่องปกติของช้างตกมันนะ FC น้อยนักน้อยหนาที่ตกมันแล้วจะไม่แทงดินนะ ส่วนมากก็จะแทงดินประมาณนี้เหมือนกันนะ เอาจนบางทีบางเชือกนี่เกาะที่ยืนตรงนี้เป็นเกาะกลางเลยอ้อมๆนี่เป็น หลุมเป็นบ่อไปหมดนะตรงยืนนี่เป็นเกาะกลางให้ไว้ยืนอย่างเดียวเลย ยิ่งทำความสะอาดไม่ได้นี่ยิ่งแล้วเลยทั้งขยะทั้งอะไร พี่ทองยังใจดีที่ให้เราทำความสะอาดก็เลยไม่สกปรกไม่นี่นะเลยได้อยู่สบายไปหน่อย นะ อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่แม่ FC เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพอได้เห็นแล้วฝีมือพี่ทอง <laughs> อันพรวนดินแม่แม่ FC ถามมาบ่อยเหลือเกินอยากเห็นพี่ทองตกมันและพรวนดินนะวันนี้ก็ได้เห็นแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย